สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการพับ เกล็ดนะคะ เพื่อเอาไปทำไปใส่บายศรีธรรมจักรนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องใช้ริบบิ้น นี่นะคะ ริบบิ้นกว้าง1 นิ้ว ก็ตัดให้ได้ความยาวประมาณ 4 นิ้ว วิธีการตัดก็คือถ้าให้เร็วๆนะคะ เราก็ทบอย่างนี้นะคะ ทบไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ทบไปเรื่อยๆแล้วเราก็ตัด พอตัดแล้วเห็นนะคะ เราก็จะได้ เห็นไหมคะ นะคะ เสร็จแล้วเมื่อเราตัดได้แล้ว เราก็วิธีการต่อไปก็คือเราก็ต้องพับ ริบบิ้น นะคะ ลักษณะสองเหลี่ยมอย่างนี้ แล้วก็ทบเข้ามาให้พอดีกันนะคะ อันนี้เป็นชิ้นแรก ชิ้นที่สอง พับแบบเดียวกันนะคะ สองเหลี่ยม แล้วก็ทบขึ้นมา นะคะ ได้ชิ้นหนึ่ง ชิ้นสอง เราเอาชิ้นที่สองไปประกบ แล้วก็กลับด้านมานะคะ เพื่อความ ให้มันแน่น เราก็แม็กไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็พับด้านข้าง สองด้านเนี่ยนะคะ การพับนี่ต้องตรงนะคะ เนี่ยตรงนี้ต้องตรง ไม่เฉียงนะคะ ตรงพอได้ปุ๊บ เราก็แม็ก เลยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ เกล็ด ซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปห่อใบตองอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ เอาไปใส่ใน วงธรรมจักรนะคะ